ทุกวันนี้ผู้ประกอบการกับเกษตรกรหลายคนอยากให้ร้านของตัวเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นใช่ไหมครับ แต่ประสบปัญหาในการทำสื่อโฆษณาเพื่อโปรโมท ทำคลิปไม่เป็น หรืออัดเสียงเองก็ไม่สะดวกไหมครับ ไม่ต้องกังวลไปครับ Botnoi Voice ร่วมโครงการกับ OTOD เอ ไอ Transformation ของ ดีป้า Thailand มาช่วยให้คุณทำคลิปได้ง่ายกว่าที่เคย รับเลยคูปองมูลค่า หกแสน พอยต์ให้ เอ ไอ ช่วยทำคลิปได้สูงสุดถึงประมาณ สองพัน คลิป วิธีใช้งานง่ายมากๆเลยครับ เพียงแค่ใส่ข้อความแล้วเลือกเสียงพากย์ แค่นี้ก็จะได้เสียงที่ต้องการแล้ว
ได้คลิปเสียงโฆษณาอย่างง่ายดาย
นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่นๆให้เลือกใช้อีกหลายฟีเจอร์เลยนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ น้องบอทน้อยยินดีช่วยเต็มที่เลย OTOD เอ ไอ Transformation ร่วมกับ Botnoi Voice โอกาสดีๆสำหรับผู้ประกอบการไทยครับ